สาวน้อยอีกหนึ่งคนที่มากความสามารถค่ะพี่น้องเฮาสิมาเว้าถึงน้องแอ้มชลธิชานะคะ ที่เป็นเด็กน้อยจากอำเภอชานุมานนะคะมื้อนี้ค่ะ มาเว้าถึงความเก่งความสามารถของเด็กคนนี้นะคะ เพราะว่าอายุยังน้อย แต่ความสามารถหลากหลายจริงๆค่ะ อีหลานะคะ มีความสามารถออกแบบชุดเองนะคะสำหรับน้องแอมแต่ละชุดนะคะ สวยงามอีหลีออกแบบบ่คือไผพี่น้องสังเกตเบิงการแต่งตัวของแอมชลธิชาเป็นการแต่งตัวที่เข้ากับวัยเป็นอีหยังที่สวยใสน่ารักมากๆค่ะ บางชุดนะคะอีหลาก็ออกแบบเอง ซึ่งเป็นอีหยังที่เก๋อะพี่น้องออกเก๋ๆออกบ่คือไผดอกพี่น้องสวยงามเข้าสมวัยอีหลีพี่น้องคะจนแฟนคลับ เอฟ ซี หลายคนนะคะ เข้ามาคอมเมนต์บอกว่าเข้ากับวัยกับอายุของอีหลานะคะบ่เฉพาะการออกแบบชุดทำซ้ำนั่นนะคะพี่น้อง น้องแอมยังสามารถขับรถไปงานเองก็ได้ ในบางโอกาสที่ทำการแสดงใกล้เคียงแถวนั้น น้องแอมก็สามารถขับรถไปเองได้ นี่คือความเก่งความสามารถของเด็กคนนี้นะคะ เพราะว่าตามที่แม่ๆแฟนคลับ เอฟ ซี หลายคนนะคะไผที่ได้ติดตามเด็กคนนี้จะรู้ว่าน้องมีความพยายาม มีความเก่งความแกร่งในตัวมากๆสำหรับเด็กคนนี้นะคะ พี่น้องไผได้ติดตามสิรู้ว่าอีหลาอยู่กับปู่กับย่ามานะคะ แล้วการเรียนหนังสือกับบ่แม่นว่าด้อยๆพี่น้องคะเป็นคนที่เก่งการเรียนด้วยสำหรับน้องแอมไหนสิเรียนไหนสิรับงานทำการแสดงหลายๆอย่างพี่น้องคะรับงานไปทำการแสดงในสถานที่ต่างๆนะคะ น้องแอมไปได้เบิดพี่น้องบ่มีเกียจคร้านบ่มีการว่าไม่รับงาน อันนี้คือความอดทนความแกร่งความเก่งของเด็กน้อยคนนี้ เป็นเด็กน้อยที่สู้ชีวิตมากๆนะคะ แล้วมื้อนี้ถือว่าเป็นอีกหนึ่งศิลปินที่ประสบความสำเร็จ แล้วเป็นอะไรที่ก้าวกระโดดเป็นอะไรที่โดดเด่นมากๆสำหรับน้องแอมนะคะพี่น้องคะมื้อนี้ค่ะเฮามาเว้าถึงน้องแอมจักหน่อยนะคะพี่น้องค่ะโดยประวัติย่อๆพี่น้องก็คงสิรู้แล้วเนาะบ่ต้องไปเว้าถึงประวัติหมู่นั้นดอกเฮามาเว้าถึงอนาคตข้างหน้าของอีหลานี่แหละพี่น้องถือว่าอีหยังก็สร้างที่พอสิ support หรือว่าซอยเหลือทางครอบครัวได้พี่น้อง อะไรที่จะเป็นการ ลดหย่อนการรายจ่ายของครอบครัวใดคือเด็กคนนี้มีความเพียรมากๆหลายอย่างนะคะหนูเป็นคนที่หัวใจแกร่งมากนะคะฝากพี่น้องคะที่นี่เข้ามาซอยสนับสนุนเด็กน้อยคนเก่งคนนี้ดีกว่านะคะเพราะว่าการเข้าให้โอกาสหรือสนับสนุนเด็กน้อยที่มีความตั้งใจที่มีความมุมานะนะคะถือว่าเป็นสิ่งที่ดีมากๆพี่น้องคะให้กำลังใจคอมเมนต์ให้กำลังใจสนับสนุนสิ่งที่เพิ่นได้ลงมือเฮ็ดนั่นคือการสนับสนุนบ่แม่นว่าการเอาเงินให้ซะอย่างเดียวพี่น้องคะการที่ผู้ใดมีกำลังพอที่สิ support นะคะเงินเล็กๆน้อยๆหน้าเวทียื่นให้น้องอันนี้ก็เป็นการดีนะคะแต่สิ่งที่เราจะมาสนับสนุนได้อีกอย่างหนึ่งก็คือช่วงนี้น้องแอมก็มีผลงานใหม่นะคะผลงานใหม่ล่าสุดที่ถือว่ามาแรงมากๆของน้องแอมชลธิชานะคะมีอยู่สองเพลงพี่น้องที่ติดตลาดมากๆคือติดปากมากๆนะคะนั่นก็คือแฟนบ่ว่าดอกนะคะเพลงหนึ่งนะคะแล้วเพลงที่สองลัดคิวให้ได้บ่อันนี้คือเพลงใหม่ของน้องแอมชลธิชานะคะฝากแม่ๆแฟนคลับ เอฟ ซี นะคะสนับสนุนเด็กน้อยผู้นี้นะคนที่มีใจแกร่งใจสู้สนับสนุนให้เขาได้มีโอกาสสานฝันพี่น้องยายสิทธิ์บอกมื้อนี้คือยายสิทธิ์สนับสนุนศิลปินที่มีความตั้งใจสนับสนุนเด็กน้อยทุกคนที่มีโอกาสได้มายืนได้โซ่ความสามารถของอ่าเพิ่นนะคะทางด้านหน้าเวทีหรือว่ายังกะสร้างพี่น้องที่เพิ่นตั้งใจเฮ็ดตั้งใจทำแล้วสู่ชีวิตอันนี้คือสิ่งที่เฮาควรจะสนับสนุนแล้วสำหรับยายสิทธิ์เองนะคะคือขอบอกว่าสนับสนุนศิลปินทุกๆคนที่มีเลือดเป็นนักสู้ความแกร่งความเก่งความสามารถของแต่ละคนบ่คือกันพี่น้องแล้วสำหรับน้องแอมแล้วยายสิทธิ์เบิ่งอยู่ห่างๆแล้วก็เห็นว่าโดนๆยายสิทธิ์ก็สิมาเฮ็ดเกี่ยวกับน้องเฮ็ดคลิปเกี่ยวกับน้องนะคะพี่น้องเพราะว่าน้องแอมเนี่ยก็เป็นคนที่มี เอฟ ซี รักอย่างเหนียวแน่นบ่ว่าสิไปทำการแสดงอยู่ไสพวงมาลัยนะคะเยอะแยะมากมายนะคะแล้วมื้อนี้ค่ะเบิ่งมีคนที่เข้ามานะคะมีแฟนคลับ เอฟ ซี เข้ามาให้กำลังใจน้องแอมนะคะบอกว่ารักษามาตรฐานการแต่งตัวการร้องเพลงและดูแลสุขภาพเพื่อการทำงานและอนาคตที่ดีนะลูกอย่าทิ้งการเรียนหนูเก่งอยู่แล้วและที่สำคัญภาพพจน์ที่สวยงามอย่าให้เป็นข่าวที่เสียหายอนาคตยังอีกยาวไกลสู้ๆว่าซั่นพี่น้อง ขอบอกว่าอีหล่าออกแบบชุดมาได้สวย เพิ่นก็เลยบอกว่า เอฟ ซี คนที่ฮักเพิ่นอยากให้อีหล่าคงความสวยใสแบบนี้ไว้นะคะ แล้วคนนี้ก็บอกว่าน่ารักครับ ติดตามนะครับนะคะ สวยน่ารักแต่งตัวสวยงาม สมวัย อย่าไปเปิดโน่นเปิดนี่จนน่าเกลียดเหมือนคนอื่นเขานะลูกว่าสั่นพี่น้องอืม ขับรถเองใกล้ๆไม่เป็นไร มีคนขับรถดีแล้ว เพราะเวลาร้องเพลงเสร็จหนูจะเหนื่อยมาก เป็นห่วงนะคะนะคะ นี่คือ เอฟ ซี พี่น้องคะเวลาพักผ่อนจะไม่พอ หาคนขับรถให้ดีกว่าครับ กลัวหลับในว่าสั่นพี่น้อง เก่งมากๆ ตัวแค่เนี้ย อืม ชุดสวยเรียบร้อยดีค่ะ ร่วมด้วยช่วยกันนะครับ ส่งกำลังใจให้กันและกันครับนะคะ พี่น้อง หนูเป็นคนที่น่ารักมากภูมิใจแทนพ่อแม่และญาติมิตร จริงๆ เลยค่ะหนูแอมนะคะ รักหนูนะ แต่งเอาแต่พองาม คนสวยสวยอยู่แล้ว เก่งมากพักผ่อนบ้างนะลูก รถส่วนตัวใช้เองหาคนขับเก่งๆนะครับ น่าฮักจ้าหลานสาวคนเก่งว่าสันพี่น้อง แฟนคลับ เอฟ ซี นี่ ขอบอกว่าเพิ่นสิเป็นคนเด็กน้อยเนาะค่ะพี่น้อง คือวัยของเขาน่ะ อะไรก็สวยใสสมวัยอยู่แล้ว แล้วการแต่งกายของน้องแอมนี่บอกได้เลยว่า เป็นคนที่แต่งตัวสวยมาก เป็นคนที่แต่งตัวออกสไตล์ของพี่ต่ายอรทัย พี่น้องว่าบ่สวยในในลุคแบบนั้นเลยแล้วน้องก็ได้เปิดโตมาในลุคแบบนั้น ลุคแบบสวยสะสวยใสแบบนั้นน่ะ แล้วทุกมื้อนี้อย่างที่ยายสิทธิ์มาบอกนี่แหละพี่น้อง น้องออกดีไซน์ชุดออกมาเอง สวยงามมากๆยายสิทธิ์ถึงได้นำมาเว้าถึงความเก่งของอีหลานี่แหละพี่น้องว่า เด็กแค่นี้น่ะ ความสามารถเยอะไหนสิออกแบบชุดใส่เองเดี๋ยวยายสิทธิ์สิให้พี่น้องเบิ่งชุดที่น้องออกแบบเองสวยงามมากๆ และแฟนคลับ เอฟ ซี กับมักในสไตล์การแต่งตัวของน้องแอมชลธิชามากๆ ถือว่าเป็นอะไรที่น่ารักมากๆสำหรับน้องแอมนะคะ สุดท้ายคลิปพี่น้องคะฝากพี่น้องแฟนคลับ เอฟ ซี นะคะ คนที่รักและอยาก support อยากสนับสนุนเด็กคนนี้นะคะ ฝากเป็นกำลังใจให้น้องแอมชลธิชาด้วยนะคะ สนับสนุนดันเพลงใหม่ล่าสุดของอีหลาซอยกันพี่น้องคะกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้อีหลานำเด้อค่ะสำหรับเพลงแฟนบวาดอกนะคะ เพลงหนึ่งละกะลัดคิวให้ได้บอนะคะสองเพลงนี้กำลังมาแรงฝากแม่ๆแฟนคลับ เอฟ ซี สนับสนุนติดตามน้องแอมชลธิชาด้วยนะคะสำหรับวันนี้ฝากไว้ส่ำนี้ค่ะ